ทุกคนเราเจอ ร้านชามก๊วยเตี๋ยวเส้นคลุกจ้ะทุกคนตรงนี้เลย I am Chinatown ถ้าเกิดเราเดินไปตรงนี้เลี้ยวขวาก็จะเป็นโฮสเทลนอน Norn Yaowaraj โฮสเทลซึ่งเป็นโฮสเทลที่น่ารักมากนะฮะบริการดีมากห้องนอนน่าพักมากมีทั้งห้องรวมแล้วก็ห้องเดี่ยวนะทุกคนโอเคอ่ะตรงนี้ตั้งหลักก่อนนี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะฮะวัดมังกรก็เดินมาเดินมาเดินมาแต่ถ้ามาจากโรงโฮสเทลก็จะมาเส้นนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับ I am Chinatown ห้างจ้ะทุกคนนี่จ้าเจอร้านชามก๊วยเตี๋ยวเส้นคลุกเราอยากดูเมนูสักก่อน น่าทานไหม มีข้าวซอยในกรุงเทพด้วยเนี่ยร้านข้าวซอยเส้นคลุกนะฮะสารพัดเส้นเลยจ้ะทุกคน ข้าวซอยไก่ขนมปังเกี๊ยวกุ้งราดซอสโอ้โหน่าทานมากทุกคนจ้ะ นี่จ้ะเปิดสิบโมงนะฮะทุกคน จ้าถ้าเป็นตรงนี้ก็เดินนะ นะฮะไม่หลงนะทุกคนนี่ถ้าไปหัวลำโพงก็เส้นนี้ได้เหมือนกัน นะฮะถ้ากลับกล้องจากร้านเนาะไปวัดมังกรตรงนี้เลยจ้ะวัดมังกรกมราวาสอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นถนนแปลงนามตรงนี้ถนนแปลงนามเดินไปก็จะเป็นปอเต็กตึงใครจะไปทำบุญไหว้พระพิฆเนศนะทุกคนกลับมาเราก็จะเจอร้านชามก๊วยเตี๋ยวเส้นคลุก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 จ้ะทุกคน ดูเมนูสักก่อนก๋วยเตี๋ยวทอดทรงเครื่องปอเปี๊ยะกุ้งหมูสารพัดสารเพจ้ะทุกคน นั่งทานตรงนี้ได้เลยนะฮะอันนี้ปลอดภัยเพราะว่าอะไรมี มีรั้วกั้นนะฮะรถไม่ขึ้นมาบนนี้แน่นอนนะฮะทุกคนจ๋านี่จ้ะ นี่จ้าน้องๆที่ร้านนะจ๊ะร้านชามนะฮะ ชาม ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นคำว่าชามนะเนี่ยเราเห็นคำว่าก๊วยเตี๋ยวเส้นคลุกเด่นมากเลย นะฮะ ลูกค้านั่งสบายๆจ้ะกลับมาตรงนี้ไม่ไกลจาก เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรแล้วก็ตรงนั้นจะมีก๋วยเตี๋ยวตำนานใช่ไหมเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวจับกังด้วยนะตรงนี้เจริญกรุงยี่สิบสามก็เดินมาตรงนี้ไม่ไกลนะฮะก็จะเจอห้าง I am Chinatown ร้านของชามจะอยู่เยื้องกันเลยนะฮะชามก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกจ้ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุก ปอเปี๊ยะกุ้งหมูนะอันนี้ the best เลยนะเขาบอก อันนี้จะเป็นร้านแบบ ตำนานหน่อยหนึ่งนะฮะเป็นแบบ คลาสสิกคลาสสิกนะฮะทุกคน อันนี้ทุกคนในห้างนะฮะใครไปเดินห้างมี เค เอฟ ซี นะฮะกาแฟกาแฟตรงนี้นะฮะทุกคนเป็นถนนก็น่ารักมากเขามีรั้วตรงนี้กั้นเนาะ เพราะรถค่อนข้างจะมาไวอยู่เหมือนกันเนาะตรงนี้นะฮะนั่งกินได้ปลอดภัยอาจารย์ทุกคน นะฮะ เราแวกนี้อ่ะมีคลินิกหมอฟันมีร้านรวงที่แน่ๆคือตรงนี้เลยทุกคนเดินไปประมาณสิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบเก้าก็เลี้ยวขวาก็จะเจอโฮสเทล Norn Yaowaraj โฮสเทลโรงแรมเออโฮสเทลน่ารักมากเป็นโฮสเทลที่แบบครั้งแรกในชีวิตที่เราแบบประทับใจอ่ะนะฮะเห็นพนักงานเจ้าหน้าที่แบบทำงานขยันขันแข็งบริการดีมากรู้สึกว่าทำไมเขาโชคดีจังเลยได้พนักงานที่ดีนะฮะแล้วก็เจ้าของเจ้าของเขาเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่คือเขาไว้ใจอ่ะการบริการนี่คือต้องการไว้ใจนะฮะไว้ใจพนักงานไว้ใจลูกค้าและบริการลูกค้าดีมากเลยแล้วก็ทำงานกันอย่างมีความสุขเลยนะน่ารักมากอยากขอบคุณนะที่ทำให้เราได้เจออ๋อบรรยากาศดีๆเยาวราชดีๆแบบนี้อยากให้ทุกคนได้มานักท่องเที่ยวก็จะมาพักเยอะเพราะตอนเช้ามีอาหารเช้าด้วยห้องกว้างขวางนั่งเล่นได้ จะไปเที่ยวที่ไหนกินย่านนี้ก็เดินได้เลยทุกคนเมื่อวานก็เดินจากตรงนี้ไป คลองโอ่งอ่างนะทุกคนก็ไปเจอสะพานหัน ก็ไปเจอก๋วยจงก๋วยจั๊บร้านเจ๊พวยนะฮะแต่ไปตรงนั้นคนก็ยังบอกว่าให้มากินร้านนี้สิชามก๊วยเตี๋ยวเส้นคลุกเขาบอกว่าอร่อยมากคนที่นั่นไปกินที่นั่นเขามาเขาแนะนำเราก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวต้องมาชิมดูแต่ว่าจะขอใส่ถุงนะ จะขอใส่เป็นเทคเอา a y กลับบ้านเพราะว่าจะได้เพราะว่าร้านคนเยอะไงเราจะไปนั่งรีวิวกินกันที่บ้านนะทุกคนแล้วเกิดไม่ก็อาจจะมีเวลารีวิวกินกันที่โรงแรมโฮสเทล Norn Yaowaraj โฮสเทลตรงนี้เองทุกคนถนนพดุงด้าวตัดกันตรงนี้เลี้ยวขวาก็ถึงแล้วซึ่งตรงนั้นก็จะมีแพะเนื้อแพะเท็กซัสแล้วก็จะมีอ่ออะไรนะก๋วยเตี๋ยวหลอดของใส่หังใส่ลังก๋วยเตี๋ยวหลอด นะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกซีอิ๊วดำนะมีโรตงโรตีน้ำตาลด้วยนะแล้วก็บะหมี่น้ำใสแล้วที่สำคัญคือของโปรดของเราก็คือข้าวซอยไก่จ้ะทุกคน ข้าวซอยไก่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะฮะทุกคน น่ารักมากบรรยากาศดีมากเนี่ยเดินไปเห็นไหมขาวๆนี้ตรงนี้เลยนี่นี่เป็นสถานีใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรจ้ะแต่ถ้าข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็น เอ่อสถานีอีกฝั่งหนึ่งที่ติดกับออกมาก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวจับกังอ่ะทุกคน ใครจะทำบุญวัดจีนนี่เราจะสมาคมกล่องสิวแล้วก็ถ้าใครเลี้ยวไปถนนแปลงนามตรงนี้นะทุกคนก็จะเจอปอเต็กตึง นะฮะไปทำบุญทำทานซะมั่งนะฮะทุกคนจ๋าเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็บอกต่อสิ่งดีๆให้กันนี่ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานได้ไหมเป็นการบอกต่อสิ่งดีๆให้ความรู้ว่าที่ไหนดีโรงแรมไหนดีที่กินที่ไหนดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะถึงบอกว่าร้านดีๆดังๆไม่ใช่ว่าทุกร้านนะคะที่เราจะได้ออกมาบอกต่อกันได้ฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างถูกไหมฮะ แต่มีอะไรบางอย่างที่เราต้องได้โอกาสกันเราถึงจะได้บอกต่อสิ่งดีๆทำความดีด้วยกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าเงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่างนะฮะยกแม้แต่ความดีงามเนี่ยต้องทำนะฮะทุกคน ต้องทำน้ำใจไมตรีนะฮะ นี่จ้าทุกคนฝาก ฝากแชร์ฝากเม้นต์นะฮะใครติดตามช่องนี้ใครดูคลิปจบขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรงนะฮะทุกคนจ๋าอ่านี่จ้านะฮะน่ารักมากเลยร้านนะฮะทุกคน พนักงานน่ารักมากบริการลูกค้าดูสิทุกคน นะ นั่งสบายแอร์เย็นๆพัดลมเย็นๆทุกคนแล้วก็ข้างหน้าก็เป็นห้างจ้ะ นะเดี๋ยวเราเดินกลับโฮสเทลเดินทางนี้จะไม่ไกลจาก Norn Yaowaraj โฮสเทลนะฮะเดินมาซื้อนี่การเราได้เป็นถุงๆจ้ะเราจะได้ไปต่อจะได้แบบไม่ไปแย่งพื้นที่นั่งเขา take away กลับบ้านจ้ะทุกคนนี่จะ I am Chinatown นะฮะ ร้านนี้ดังมากขนาดไปคลองโอ่งอ่างอ่ะคิดดูสิแม่ค้าขายหม่าล่าก็บอกว่าร้านเนี้ยคลุกเส้นชามคลุกเส้นแล้วก็เออทำไมเราเดินผ่านวันก่อนเราก็เห็นวับๆนะนะพอมีคนมาพูดย้ำเหมือนกับเราก็โชคดีนะได้เจอร้านดีๆนะฮะก็เลยจะต้องมาฝากทุกคนนะฮะนำมาฝากทุกคนนี่จ้ะเห็นไหมเดินก็ถึงแล้วเลี้ยวขวา ถนนพดุงด้าวนะฮะซึ่งเป็นถนน อยู่ตรงกลางนะฮะระหว่างเจริญกรุงตรงนี้ใช่ไหมเจริญกรุงแล้วก็เยาวราชอยู่ฝั่งนู้นออกไปก็จะเจอถนนเยาวราชนี่ไงเนื้อแพะเท็กซัสเห็นไหมตรงข้ามกับนอนโฮสเทล เยาวราชโฮสเทลแล้วก็ใส่ลังก๋วยเตี๋ยวหลอดเห็นไหมทุกคน นี่จ้ะ นอนโฮสเทลนี่จ้าทุกคนนอนโฮสเทลอุ้ยมังกรนอนน่ารักมาก นะฮะ นี่จ้ะทุกคนจ้ะร้าน ก็เดินเข้ามาเลยสิคะนี่จ้ะ นี่ค่ะก็เป็นร้านเห็นไหมน่ารักไหมทุกคน บรรยากาศดีมากเลยทุกคน นะฮะ บรรยากาศเป็นมิตรแล้วก็ที่สำคัญเราถือว่าเป็นมงคลนะฮะที่เราได้เห็นรูปของพระองค์ท่านสังเกตไหม ร้านค้าโรงแรมที่มีพระบรมฉายาลักษณ์รูปของท่านเนี่ยจะเป็นเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะฮะเจริญรุ่งเรืองทุกคนเพราะถือว่าเป็นคนดีจริงๆนะทุกคนนี่ต้องพูดชมอย่างนี้เลยทุกคนนี่จ้ะ สุดยอดมากๆเลยทุกคนจ๋าอุ้ยภูมิใจมากที่เราได้มีโอกาสมานะทุกคนเดี๋ยวเราต้องทำคลิปลง TikTok บ้างนะฮะสำหรับมุมนี้นะฮะฝากด้วยครับทุกคนขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ดูคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันถือว่าเป็นช่องของเรานะที่เราจะทักเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะจะมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะถ้าคิดถึงคลิปของพวกเรานะคะขอบคุณครับมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงครับทุกคนครับ